สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน วันที่ 12 มีนาคม 2566 มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวแห่งชาติของอิหร่านครับโดยให้ข้อมูลจากสำนักงานคณะผู้แทนถาวรอิหร่านประจำสหประชาชาติหรือว่า UN ที่นครนิวยอร์กว่ารัฐบาลอิหร่านนั้นได้บรรลุข้อตกลงในการซื้อเครื่องบินขับไล่ su35 จากรัสเซียแม้ยังไม่มีการระบุอย่างเป็นทางการแต่รายงานบางกระแสระบุว่าเป็นการสั่งซื้อจำนวนถึง 24 ลำด้วยกันขณะที่รัฐบาลรัสเซียยังไม่มีความเห็นอย่างเป็นทางการ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียได้เดินทางเยือนกรุงเตหะรานประเทศอิหร่านเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2565 และมีการพบหารือกับทางด้านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านเพื่อส่งเสริมและขยายขอบเขตความร่วมมือในทุกมิติที่สำคัญ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อปี 2561 นั้นอิหร่านเคยเปิดเผยเกี่ยวกับการผลิตเครื่องบินขับไล่ออกแบบเองในชื่อคาวซาแต่บรรดาผู้สันทัดกรณีด้านอากาศยานมองว่าเป็นการเลียนแบบเครื่องบินขับไล่ F5 ที่กองทัพสหรัฐใช้งานเมื่อช่วงทศวรรษที่ 1960 นะครับความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางด้านอิหร่านนั้นได้มีความเคลื่อนไหวที่ออกมายอมรับว่าพวกเขาได้มีการส่งโดรนซาเฮดเนี่ยครับให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียแต่ว่าเป็นการส่งตั้งแต่ก่อนที่รัสเซียนั้นจะเปิดปฏิบัติการทางทหารในยูเครน พอเกิดการเผชิญหน้าระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นฝากฝั่งตะวันตกก็จับตามองอิหร่านมาโดยตลอดก็มองว่าอิหร่านนั้นเป็นผู้สนับสนุนหลักให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียโดยเฉพาะการส่งโดรนเนี่ยครับให้กับกองทัพรัสเซียใช้ในการโจมตีทางด้านยูเครนนั่นเองและก็หลายครั้งที่ทางด้านยูเครนนั้นออกมาเปิดเผยว่าพวกเขาสามารถสกัดเรื่องของโดรนซาเฮดได้ซึ่งก็เป็นการบ่งชี้นะครับว่าอิหร่านกับทางด้านรัสเซียนั้นเนี่ยเป็นพันธมิตรกันอย่างเหนียวแน่นและครั้งนี้ก็น่าจะเป็นการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอิหร่านนั้นมีความผูกมิตรผูกพันกับทางด้านรัสเซียอย่างจริงจังนั่นก็คือการที่พวกเขาสั่งซื้อเครื่องบินขับไล่ su35 จากทางด้านรัสเซียเนี่ยถึงจำนวน 24 ลำด้วยกันนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsแล้วท่านจะไม่พลาดข่าวสารจากต่างประเทศโดยเฉพาะเรื่องของความขัดแย้งจากทั่วทุกมุมโลกนั้นเนี่ยครับเราจะเกาะติดนำมาเล่าสู่กันฟังในทุกๆวันโดยคุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะกด Subscribe กดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้แล้วทุกข่าวสารนั้นจะไม่เล็ดลอดสายตาของท่านอีกต่อไป